ตอนนี้ครับชิวเฮ้ยครับผมอยู่ที่ ร้านฟูจินะครับอันนี้คือ เมนูโปรดของผมครับคือ สลัดหมูชาบูนะครับ140 บาท นะครับเขาก็จะมาพร้อมกับ น้ำสลัดอันนี้นะครับเป็นงาขาวนะครับ หมูชาบูก็จะโรยงาขาวไปด้วยนะครับแล้วก็ จัดการมัน ราดมันลงไป ทานผักครับเพื่อสุขภาพครับ น่าทานใช่ไหม ทุกครั้งที่มาก็ สั่งนะครับสลัดหมูชาบูนะฮะ เดี๋ยวก็คลุกมันแล้วก็ลุยได้เลยนะครับ ฟูจิครับร้านอาหารญี่ปุ่นที่อยู่คู่เมืองไทยมานานมากนะครับแล้วก็ มีสาขาไปต่างประเทศนะครับ ลามไปเพื่อนบ้านล่าสุดผมไปลาวมาก็มีฟูจินะครับที่เวียงจันทร์แล้วก็เขากำลังสร้างห้างอยู่ก็มีนะครับ ก็ ไม่พลาดของอร่อยครับแม้ยามไปเที่ยวนะฮะ ชิลมากๆครับ